เซเลอร์มูนน้อยค่ะเวอร์ชันนี้ไม่ง่อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกัน มาเลยอุ้ยตัวนี้มันปล่อยลมนี่หว่า ขอโทษนะคะพี่ที่หนูเตี้ยว้ายปล่อยลม อ้ายโอ้โห นี่แน่อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ ใหญ่ไม่ได้แล้วจะไม่ยอมให้มันปล่อยพลังใส่ฉันว้ายแต่แล้วแต่แล้วได้ใหญ่ทำหนูซีหนูไม่ง่อยหนูไม่ง่อยอีดอกบอกว่าหนูไม่ง่อยพลังหัวใจ ปิ๊งปิ๊งชื่อว่าอะไรลืมท่าพลัง อ่ะ อันนี้เนี่ย เตะอืม ลูกเตะว้าย Heart Attack ชื่อ คิงชูก้า Heart Attack ชื่ออุ้ยเกือบตายได้อยู่ โอ้โหพี่คะพี่ตบพี่ตบแบบแรงมาก อย่าลำคาญ มา มาจิกมันเพกาซัสนี่แน่เรียกม้าเลยค่ะ
遅いですね。
ปาดูนาทีปาดูนาที
遅いですね。
อ้าว
ここですか？
แม่ลูกตบกันมา มาตบมันที่ประเทศไทยด้วยนะ แม่ทำอะไร มึงแม่กูทำอะไร ว้ายอ้าว อีแม่อีแม่ มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกอ้ายแม่แม่แสบหูค่ะหนูแสบหูค่ะแม่โอ้ยอีแม่ ไอ้ ปล่อยพลังใส่แม่ก่อน Heart Attack ชื่อผมหนึ่งเรียกม้ามาก่อนม้าตบแม่เออตบแม่ค่ะลูกลูกทรพี ลูกทรพีตบแม่ก่อนอ๋อ ไอ้ทำอะไรไง ไอ้เรียกมาก่อน ว้าย มา จิกแม่เลยเอาทำไมไม่โดน ว้าย แม่ขาอย่าทำหนู หนูลูกแม่ไง อุ้ย อุ้ย อู้อู้ มันปล่อยเลนบอลบน Heart Attack เอ๊ะคุณไม่โดนค่ะ ปล่อยพลังใส่แม่อืมแม่กันแม่กันอ๋อว้ายอ๋อแม่ขาจับหู อ๋อแม่ร้องไห้แม่ อ๋อ พลังหมดยังพลังหมดยัง ไอ้ อ๋อ เพกาซัสจิกแม่หน่อย อ๋อ แม่ขนูแสบหู เพกาซัส พิงชูก้าหาแต่แท็กทู พิงชูก้าหาแต่แท็กทูอ๋อ โดนแม่ปล่อยมูนเทียร่าใส่ขิดเลย ไม่เอาไม่ยอมสู้แม่ไหม แม่ค่ะ หนูเหมือนจะไปแย่งผัวแม่นะอ้าวแม่บูยแม่อีห่าแม่มึงต้องเจอพลังนี้แหละ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มึงหมดยังมึงหมดยัง ปารู้นะพี่ไอ้โดนขาดแม่มันมาเตะเสยยอดหน้ามานากูหมดเลย อืม เออไม่มีอะไรแล้วอ่ะไม่มีอะไรจะปล่อยแล้วโอ้ย โอ้ย กันได้กันได้เพกาซัสจิกแม่ อ้าวทำไมเพกาซัสไม่โดนอ่ะ อ้าวอ้าวกูตายแล้วอ้าวอ้าว แม่เลวอ่ะแม่ขัดพลังใช่ไหม มาเอามา อ้าว อะไรอะไร เอาเอาเอาแม่แม่แม่ค้างเหรอแม่เอาแม่ติดบั๊กเอาแม่เมื่อกี้แม่ติดบั๊กปารู้นะพีใส่เลยค่ะอู้มันจะตายแม่จะตายแม่จะตายแล้ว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 แม่ตายค่ะ แม่แม่โดนลูน่าพีปาไปทีเดียวค่ะ เกือบตายมาอีกรอบปาลูน่าพีกัน ปาลูน่าพีใส่แม่อันนี้ไงเอาแม่แม่มาโดนพลัง เอาแม่ขิดค่ะนี่นะ <laughs> ปาลูน่าพีค่ะแม่ขิดเลยอุบ้าด้าพลังปาลูน่าพีอะ ผู้ชายหน่อยค่ะแอสซิมคิมสันคริมสัน นี่รู้สึกว่าจะปล่อยไฟมาจาก King of Fighter โอ้โห อีดอกแรงมากอ๋อหนูหนูเป็นเด็กหนูเป็นเด็กหนูเป็นเด็กอีเวน พิงชูกาฮาร์ดแอคแท็กเธออ้าวมันตบเด็ก นี่เนี่ยลูกเตะเด็กน้อยเออ พิงชูกาแม่งแม่งแม่งไม่โดนไอ้ไอ้ มาช่วยหน่อยเพกาซัส พิงชูกาฮาร์ดแท็กเธอ พิงชูกาฮาร์ดแท็กเธอ โอ้โหฉันเกือบตายดูเลือดฉันสิ ไม่เหลือแล้วเกือบไปไม่รอด อ่ะ ว้าย หย่อยมันเอาไฟมาปล่อยใส่ฉันอ้าวเพียงจูก้าหาแท็กเธอ พี่ค่ะปล่อยไปอ้าว ชูก้าหาแท็กเธอ ลูกเตะเด็กน้อยลูกเตะเด็กน้อยลูกเตะเด็กน้อย พิงจูก้าหาแท็กเธอไปเลยค่ะพี่ค่ะโอ้โห นะคะ เวอร์ ว่าไงพี่ทำไมหัวงอกเลยพี่ แก่เลยพี่นี่เนี่ยลูกเตะเด็กน้อย อุ้ยอะไรอะไรโอ้โอ้ต่อยความเร็วแสงอ้าว อ้าว อ้าวหมดยัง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 หมดอ้าว อืม เออ เออเดี๋ยวเข้ามานะเออ โอ้ย เพกาซัส ออกมานี่มันกันมันกันดอกมันกัน ปาลูนาพีใส่ปาลูนาพีปาลูนาพีลูนาพีกูมีระเบิดไหมเนี่ย เออลูกเตะเด็กน้อยเออ ไอ้ ไอ้ ไอ้พาไปไหนพาไปไหนพาไปหนูไปไหนพี่พาหนูไปไหน อุ้ยอูพาหนูไปทิ้งเหรอคะไอ้ ลูกเตะเด็กน้อยอย่ากันสิอย่ากัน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 กันเก่งอ้อยเขากันเก่งอะ เพกาซัสเออลดเพกาซัสกูลด พลังหัวใจจันทราอืม เออ อ้าว โอ้เสีย ว้ายจะพาฉันไปทิ้งไม่ได้ค่ะไม่ให้ค่ะ อุ้ยหอบแฮกเลยหอบแฮกหอบแฮก Let's go เออ เอาเอาอุ๋งอุ๋งเอาอุ๋งอุ๋ง ปาลูน่าพีปาลูน่าพีปาลูน่าพีว้าย ว้ายมันเอาฉันไปทิ้งเหรอคะมันเอาฉันไปทิ้งอีกแล้วอ๋อจะไม่ใช่ขยะเปียกนี่บ้า อ้าว อ้าวรำคาญแล้วก่อนลูกเตะเด็กน้อยลูกเตะเด็กน้อยเอาเตะไม่โดนเลยเด็กโง่อ้ายเพกาซัส เออ พิงชูก้าแพ้เธอ มาอีกทีหัวใจน้ำตาลว้าย เวนออกไป นี่แน่เมย์จะปล่อยพลังหัวใจน้ำตาลสีชมพูซะหน่อย โอ้ เจอเจอลาล่าขอบาตัวกองอะ อีเจ๊นมแดงอีเจ๊นมแดงอย่ามายุ่งกับฉันอีเจ๊นมแดงโอ้โหว้ายมันคอมันคออ้ายทำหนูเป็นเด็กหนูเด็กอีเวนหนูเป็นเด็กโอ้ยอย่ามาว้ายไม่อยากเล่นด้วยกับอีนี่ เพกาซัส หัวใจน้ำตาลสีชมพู หัวใจน้ำตาลสีชมพู ยิงปืนเหรอคะว้ายว้าวอุ้ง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 เลยค่ะอุ้งอุ้งเลยค่ะ ดูมายืนนมใหญ่โชว์ อีมันกูมันขี้กองอะ <laughs> มันกัน damage แล้วมันก็แรงด้วยอะว้ายดูดิอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ พลังลูกเตะเด็กน้อยดูดิเลือดมันไม่ค่อยลดเลยอะ ไอ้ ไอ้เพกาซัส เออ ดูเลือดมันดิ อย่าเข้ามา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  พิงชูกาหัวใจน้ำตาลสีชมพู หัวใจน้ำตาลสีชมพู โอ้ถ้ามันเข้ามาฉันตายแน่เลย ไหนเดี๋ยวฉันจะปาลูน่าพี ปาลูน่าพีตายหาแล้วว้ายไม่ได้ป้าป้าป้าอุ้ยเลือดมันไม่ลดอุ้ยเลือดมันลดมันแต่มันตายไม่หมดว้าย ถ้ามันตัวอื่นตายเลยนั่นน่ะ พิงชูก้าแท็กชื่อพิงชูก้าแท็กชื่อไม่เข้าค่ะโอ้ยโอ้โหปืนแรงมากอีดอกลูกเตะเด็กน้อยลูกเตะเด็กน้อยกูเตะไปไหนวะอีดอกโอ้ยหัวใจน้ำตาลสีชมพู โอ้โห รัดค่ะรัด โอ้มา
どうやら心配ようだな。
เวจิตา เออเตะก่อนค่ะ เออเตะค่ะงัดงัดถังงัด เออนี่แน่พลังตูดบัม พลังตูดบัม เตะ อ้าว ว้าว ว้าว ว้าวโอ้โหครึ่งหลอดอีดอก อ้าวอ้าวอ้าวเหี้ย เพกาซัส เออจกมันจกมันทำไมล่ะอุ้ยย้อยมันชาร์จพลังเพกาซัสอย่าให้มันชาร์จ พลังน้ำตาลสีชมพู อืม โอเชียอุเชียปากิยะฮะ ตดบัมมันอ่ะโอชิปากิยะอุชิปากิยะเออ เอ้ยยโอ้ อาบากิยะอุบากิยะอ่ะอุบาไงค่ะว้ายโอ้ยกิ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 กงอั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 งบากากากิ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 กะอู้ เอื้อครึ่งรอดเลยกู ยีชาพลังเหรอยีชาพลังเหรอฮะเออไอ้ไอ้เพกาซัส เออ พลังน้ำตาลสีชมพู ไอ้ ไอ้ไอ้อย่าเลยเลย พลังน้ำตาลสีชมพู อ้าวเกือบตาย นะคะ